สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาอธิบายเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงานและการคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย นักเรียนทราบกันหรือเปล่าเอ่ยว่าเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาคืออะไร วันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ในการทำงานหรือการแก้ปัญหาใดๆในชีวิตประจำวันย่อมควรมีเหตุผล หากเราแก้ปัญหาหรือทำงานโดยไม่มีเหตุผล จะเป็นการทำงานหรือแก้ปัญหาโดยไม่มีการคิดไตร่ตรอง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา จึงเป็นการคิดหาเหตุผลเพื่ออธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์ในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้ว ลิลลี่รู้สึกหิวมากเลย ปัญหาลิลลี่ควรจะเลือกรับประทานอะไรดี ระหว่างของหวานหรือรับประทานอาหารเช้า จากปัญหานี้ ลิลลี่ได้เลือกรับประทานอาหารเช้าโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่า ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้ว ควรจะเป็นเวลาทานอาหารไม่ควรทานขนม เพราะเดี๋ยวจะทานอาหารไม่ได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สามารถอธิบายการทำงานและการคาดการณ์ผลลัพธ์ได้นั่นเองค่ะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ การใช้กฎเกณฑ์ ข้อตกลง มาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์มาอ้าง เพื่อนำไปอธิบายวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งผลลัพธ์ของการแก้ปัญหานี้จะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น ดังตัวอย่าง เช่น ชมพู่สงสัยว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน ชมพู่จึงถามแม่ว่า คุณแม่คะ ทำไมชมพู่ต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนด้วยคะ คุณแม่จึงอธิบายโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการตอบข้อสงสัยในการใส่ชุดนักเรียนของชมพู่ว่า การใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเป็นกฎเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตามค่ะ สอง การใช้ประสบการณ์มาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นกระบวนการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาที่ได้มาจากการตั้งสมมติฐาน การสำรวจ หรือการทดลอง จนได้ผลสังเกตหรือหลักฐานที่นำมาสรุปได้ แต่ข้อสรุปอาจเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง เช่น วิธีการสำรวจ จำนวนตัวอย่างในการสำรวจ เป็นต้น ตัวอย่างสถานการณ์ จิ๋วใส่หน้ากากไปโรงเรียน คุณแม่จึงถามเหตุผลว่า เกิดอะไรขึ้นจิ๋ว ทำไมจิ๋วใส่หน้ากากไปโรงเรียน จิ๋วตอบคำถามโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะว่า เมื่อวานจิ๋วไอและจาม จากสถานการณ์เมื่อจิ๋วไอและจาม จิ๋วมักเป็นหวัดค่ะ สรุป การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา คือ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่ได้มาจากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือประสบการณ์ มาใช้เป็นเงื่อนไขในการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหานั้นผู้แก้ปัญหาจะคาดหวังว่าให้ได้ผลลัพธ์ให้ตรงตามเหตุผลที่อธิบายได้ ตรรกะ คือ ความคิด การนึกคิด ตรรกศาสตร์ คือ ปรัชญาสาขาหนึ่งว่าด้วยการคิดหาเหตุผลว่าจะสมเหตุสมผลหรือไม่ การใช้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงานหรือการคาดการณ์ผลลัพธ์ ปัญหาในชีวิตประจำวันมีความหลากหลาย การวางแผนการแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงเงื่อนไขที่อาจจะเกิดขึ้นกับการทำงานหรือการแก้ปัญหา จะช่วยทำให้การแก้ปัญหาหรือการทำงานของเราดียิ่งขึ้น มีรูปแบบที่ชัดเจน ถ้าพูดในความหมายง่ายๆ คือ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่ง จะแก้ปัญหาอย่างไร มีเหตุผลหรือเงื่อนไขใด และถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง จะแก้ปัญหาอย่างไร หรือถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นมาเลย จะทำอย่างไร การใช้กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณี จะทำให้เราสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ เช่น ตัวอย่างสถานการณ์ วันนี้ตูมตามตื่นสายกว่าปกติ สิบห้า นาที ซึ่งโดยปกติตูมตามจะตื่น หกโมงเช้า รถโรงเรียนจะมารับตูมตามทุกวันในเวลา หกโมงสี่สิบ ตูมตามจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือ ไปโรงเรียนทันรถโรงเรียนเหมือนปกติ ในสถานการณ์ปกติของตูมตามตื่น หกโมงเช้า ตูมตามจะมีลำดับขั้นตอนการทำกิจกรรมตอนเช้าดังต่อไปนี้ หนึ่ง ล้างหน้าแปรงฟัน ห้า นาที สอง อาบน้ำ ห้า นาที สาม แต่งตัว สิบ นาที สี่ เก็บของใส่กระเป๋า ห้า นาที ห้า ทานอาหารเช้า สิบ นาที หก ใส่ถุงเท้ารองเท้า สอง นาที เจ็ด เดินไปรอรถโรงเรียน ซึ่งทั้งหมดใช้เวลา สามสิบเจ็ด นาที จะไปทันรอรถโรงเรียนก่อน สาม นาที ในสถานการณ์เริ่มต้นที่ปรับเปลี่ยนไป ตูมตามตื่นนอนเวลา หกโมงสิบห้า นาที ทำให้เกิดเงื่อนไขด้านเวลาที่น้อยลง เนื่องจากตื่นสายกว่าเดิม สิบห้า นาที จึงต้องแก้ปัญหาปรับเวลากิจกรรม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือ ทันรถโรงเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ล้างหน้าแปรงฟัน สี่ นาที สอง อาบน้ำ สี่ นาที สาม แต่งตัว ห้า นาที สี่ เก็บของใส่กระเป๋า สาม นาที ห้า ทานอาหารเช้า ห้า นาที หก ใส่ถุงเท้ารองเท้า หนึ่ง นาที เจ็ด เดินไปรอรถโรงเรียน แปด ซึ่งทั้งหมดใช้เวลา ยี่สิบสอง นาที จะทันรอรถโรงเรียนก่อน สาม นาที คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่น นักเรียนอยากเล่นกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้านักเรียนอยากเล่น งั้นเราไปเริ่มเกมสนุกๆกันเลย เกมที่หนึ่ง นักเรียนลองทายซิว่า ภาพที่หายไปคือภาพอะไร ระหว่างโดนัทหรือไอศกรีม คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือภาพโดนัทนั่นเองค่ะ เป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาของเกม คือ ภาพในช่องว่างที่หายไป นักเรียนจะสังเกตได้จากภาพที่อยู่ในตาราง ถัดจากช่องว่างจะเป็นภาพโดนัทสองภาพ และมีภาพไอศกรีมคั่นกลางหนึ่งภาพ สลับกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นภาพที่หายไปก็คือภาพโดนัทนั่นเองค่ะ เกมที่สอง เรามาพาผึ้งไปหาดอกไม้กันเถอะ โดยที่นักเรียนนำลูกศรที่คุณครูกำหนดให้ไปเติมในตารางให้ถูกต้อง นี่ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการคาดการณ์ว่าเราจะนำลูกศรไปเติมในช่องว่างอย่างไร จึงจะถูกต้อง และคาดการณ์ว่าทิศทางที่ผึ้งจะไปได้จากลูกศรที่กำหนดให้ ดังนั้นคำตอบจึงเป็นดังภาพนี้ค่ะ และเกมสุดท้ายเรามาพาลิงไปกินกล้วยกันเถอะ โดยที่จะกำหนดเกมเขาวงกตให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ ทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ทางที่สามารถทำให้ลิงไปกินกล้วยได้นั่นก็คือทางสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าทางสีแดง ทางสีชมพู และทางสีเขียว เป็นทางตัน ทำให้ไม่สามารถพาลิงไปกินกล้วยได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเข้ามาช่วยในการคิดและการตัดสินใจว่าทางไหนที่สามารถพาลิงไปกินกล้วยได้นั่นเองค่ะ เกมต่างๆที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนเล่นสนุกๆนี้ ล้วนเป็นเกมที่สามารถนำความรู้เชิงตรรกะมาช่วยคิด มาช่วยตัดสินใจ ทำให้เราสามารถได้คำตอบที่ถูกต้องตามการใช้ความคิดเชิงตรรกะเข้ามาช่วยในการตัดสินใจนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย